จากช่อง คนโพธิ์ทอง ตำบลหัวหินอำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ กำลังเดินทาง สู่อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ อันนี้ยังหนองกี่เถอะ โอ้เนาะ หนองกี่แล้ว โอ้ทาง
นี่บ่บ้านสาพุทธอ่ะเฮ้ย
นี่แหละนั่นแหละ
บ้านสาพุทธวันไหน แม่นะ ไปหนึ่งกับปั๊ม
ปั๊มผ่านเลยล่ะปั๊ม
ฮะ
ปั๊มผ่านมาแล้ว
ถนนจาก
เดี๋ยวตนาดเดี๋ยวปั๊มหนึ่งอ่ะ
ปั๊มพี่ที่ผ่านมาแล้ว
นางรองถึง
เนี่ยเดี๋ยว
อำเภอหนองกี่
เออ
ถนนสี่เลน กว้างๆ สองข้างทางมีลาบก้อย
นี่ร้านนี้มันหายตัวนี่ไหม
เรียนมาจองแท่น
ก็มีร้านบ่ร้านบอก
ลาบก้อย
อีเห็น น้องอีนุชอ่ะ
เขาเลิกกันเบิดชูเจ้าหรอว่าแมนเนี่ย
ยังวันมีน้องอีนุชเด่นอีหยังก็อีแจ๋แหววหยังอ่ะ
นี่อยู่กับ
เขาเลิกเบิดแล้ว
ยัง
ยังแล้วถ้าบ่เห็นบักแว่นมาไหม
มันแล้วแต่เศรษฐกิจ
กินกับเรียนบ่มีเงินทุนต่อมือเบิด
เงียบๆกำลังไลฟ์สด
แต่บ่มี ทุนต่อแต่
กำลังไลฟ์สดเดี๋ยว ขึ้นลงขึ้นศาล มีลาบมีก้อยสองข้างทางก่อนเข้าอำเภอหนองกี่
อดทนก็อยู่ได้ ผู้อดทนก็ไปที่บัดนี้
ใครดอก มันขายส้น เลยหนองกี่ไปบนขายส้นไก่ย่างมีพร้อมแต่ว่าทางนี้บ่มีแผง บ่ตั้งเป็น แต่ว่าโซนนี่นะ โซนนี้เป็นลาบก้อยไก่ย่างวิเชียร ก่อนเข้าอำเภอหนองกี่ หิวเวลาใดมาได้ เดี๋ยวนี้ก็บ่ทันได้เปิด แต่ก่อนที่มันเอารถมาขายนี่แถวนี้
ร้านอาหารกัน
นั่นล่ะ
เดี๋ยววันจอดขายเลยมื้อนี้ บอดเด้
เข้าแล้วถึงแล้วอำเภอ หนองกี่
เอาไก่ทั้งประมาณเลยเฮ้ย
นะ
ไก่มาไป
ไกลแล้ว
กลับมาแล้วเขาน้องกี้ว่าครับให้เด็กครับนี้
เออ กลับไปรอดไปรอดไปเข้าไปรอด
โอเคเขา ลืมเตือนเราคุยไปกันเลยลืมเลยนั่น
ลาดก้อยต้ม เดี๋ยวตอนเย็นค่อยขาย3 นาทีแล้ว แต่ว่าหนองกี่มันสู้นางรองบ่ได้นะน้ำกิน นางรองนี่ตลอดคืน
กาดาว
เออ แต่ว่าหนองกี่นี่ บ่ค่อยตลอดบ่ค่อยตกลงครับ แม่นอำเภอหนองหงส์แล้วเลยแล้วหนองหงส์ เพิ่น
กาดาวกาหอย
เออเจ้าก่อนสิดังเนาะ
เอสซู
อันนี้เอสโซเจ้
อันนี้กาหอยครับ
เออ
ดีไหมมันสิเลี้ยวอหย่างออกไป
โบราณก็มีเอสโซกาหอยกาดาว บางจากสามทหาร
ตาหอยยังไดนี่เจ้เอสนี่เจ้
อันนี้กาหอยเคียวหอย หอยเคียว
ตะกี้มีปลายางพร้อมเนาะ
แม่นครับ
ปลายางขายส้มตำไก่ย่างในปั๊มพร้อม เดี๋ยวนี้บ่หาบ่ให้เลย
อันนี้มันหลากหลาย
แต่ก่อนจีหลากหลาย ปั๊มก็บ่ได้เทคอนกรีต ปั๊มก็ลูกรังธรรมดานะ มีปลายางพร้อมด้านล่าง แวะปั๊มเด้อกินข้าวปั๊มว่าจั่งซี้
โอ้รถเกี่ยวเขาบ่เนี่ยเขากลับ อยุธยาแล้ว
กินข้าวเหนียวไก่ย่างเลยเนาะ ปั๊ม เดี๋ยวนี้ห้ามเลย ห้ามมีไก่ย่างห้ามมี พวกย่างพวกปิ้ง พระเยซูครับแซ่ขวา ถึงแล้วอำเภอหนองกี่ อำเภอหนองกี่ เงียบเหงาบ่คืออำเภอนางรอง
ไปสองคัน สามคัน
โอ้ยอย่าไปมัน มีทางเบี่ยงพร้อม อำเภอหนองกี่
ขายมันแล้วสิ
อิหยัง
ไปแล้ว
มันเด้
โอ้ยอย่าไปเบิ่งหลาย
มันถอยเขาไม่ซื้อ
เด้
เออถอยเขาไป
เขา
ยังเยอะ
ถึงอำเภอหนอง ถึงหนองกี่เราก็ได้หยุดคลิป ได้ อำเภอหนองกี่ อำเภอโบราณตัวอำเภอนี่ ถนนยังไม่กว้างขวางอำเภอ ถนนแคบ เลี้ยวขวา ไปอำเภอหนองหงส์เลี้ยวซ้าย ไปอำเภอเสิงสาง
หงเลี้ยวขวา
ขอจบคลิปแค่นี้ จากคนโพธิ์ทอง
เสริงสางเลี้ยวซ้าย